เจอกันอีกแล้วนะฮะเดี๋ยวไม่ต้องมาตกใจว่าทำไมคลิปนี้เป็นอย่างนี้ เพราะว่าเดี๋ยวจะใกล้สงกรานต์แล้วนะฮะก็เลยมาทำคลิปเฉพาะกิจนิดนึงนะจ๊ะ อ่ะทีนี้เราก็จะมาคุยเห็นไหมใส่สกาวมันดูตัวลำบึกปะ <laughs> มีแป้งด้วยอ่ะให้มันดูเป็นสงกรานต์น่ะมันก็ดูเป็นสงกรานต์จริงจังเนี่ย เราพูดกันก่อนว่าจริงๆเราใกล้สงกรานต์เนี่ยน้องๆก็ถามมานะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งหน้าเป็นเรื่องของการนู่นนี่นั่นว่าพี่ถ้าทำยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวพี่ไล่ทีละคลิปแล้วกันเนาะส่วนเรื่องของ makeup ว่าตัวไหนถ้าเกิดใช้แล้วแบบเฮ้ยพี่มันติดทนมันติดดีโลน้ำไม่หลุดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่รับรองมีคลิปมาแน่นอนนะจ๊ะแต่ตอนนี้มาแนะนำเรื่องของ BB ตัวเองเรียกว่าเป็นตัวขาวแล้วกันเนาะว่าเล่นสงกรานต์ตัวไหนแนะนำว่าเล่นแล้วมันไม่หลุดโดนน้ำแล้วมันไม่อันนั้นไม่หายดำอะไรเงี้ยแต่นี้พี่ยังไม่ได้ทาตัวนะเดี๋ยวพี่จะลองทาให้ดูว่าตัวไหนกันน้ำเลิศแล้วพี่ชอบนะแต่ก่อนอื่นขออวดก่อนนะฮะ สวยวะนี่ก็เป็นกระเป๋าเครื่องสำอางนะจะบอกก่อนว่าได้มายังไงนะฮะอ่ะขอใช้ขี้มูก ได้มาเพราะว่าพี่สั่งของBeauty Kiss นะจ๊ะก็คือสั่งของของเขาว่าครบ 3,000 แล้วจะได้กระเป๋าใบนี้ซึ่งกระเป๋าใบนี้มันพี่ชอบมากเพราะอย่างแรกคือสีมันแบบว่าฟรุ้งฟริ้งมากเลยนะฮะ แล้วที่สำคัญคือมันกันน้ำเว้ยมันกันน้ำแกเวลามันโดนน้ำมันก็จะไม่ค่อยซึมเข้าไปนะจ๊ะแต่ถ้าเกิดมันน้ำมันเข้าไปแล้วอ่ะเนี่ยเห็นไหมข้างในมันก็เป็นผ้าโล่งมันก็ไม่โดน อ่ะทีนี้มาพูดถึงตัวขาวใครๆก็รู้อยู่แล้วว่าอาร์มใครใช้ Beauty Kiss เหมือนกันเนาะแล้ว Beauty Kiss มันก็โอเคใช้ดีด้วยนะฮะอ่ะตอนนี้จริงๆพี่แนะนำนะของเขามันจริงๆมันกันน้ำหมดแหละจะไม่ว่าจะเป็นทั้งตัว CCBB นะฮะซึ่งก่อนหน้านี้พี่ก็ใช้ตัวนี้ เป็น CC ของเขานะฮะก็คือเป็นตัวนี้นะฮะ CC Body Lotion นะฮะตัวนี้เป็นสีโดนนะฮะเนาะจริงๆมันมี 5-6 สีแต่พี่ชอบตัวนี้แล้วก็มี BB ด้วยก็คือเป็นรุ่น Snow White นะฮะ BB ของ Body Lotion นะฮะ SPF 30 PA บวกบวกตัวนี้ข้อดีของมันคือกันน้ำอย่างแรกเลยกันน้ำไม่หลุดถ้าหลุดคือต้องขัดใช้สบู่ขัด อย่างเงี้ยถึงออกใช่ไหมแล้วก็ไปจะทาเรื่องกันเนาะก็คือกันน้ำ กันน้ำแล้วก็มันจะมีเลือกเยอะค่ะคือแบบว่าคนผิวสีซองสีอะไรเงี้ยก็สามารถเขาเรียกว่าก็สามารถใช้ได้หมดอะไรเงี้ยก็เลือกตามสภาพผิวไปแต่พี่ชอบใช้สีม่วงกลิ่นหอมกันแดดได้ดีนะฮะก็คือน้องสามารถทาไว้อย่างเงี้ยรับรองออกแดดไม่ดำเพราะว่าจริงๆแล้วพี่รู้จักตัวนี้ไงพี่ดูคลิปของน้องแคทเธอรีนแล้วคือดูคลิปที่นางไปอะไรนะไปดำน้ำใช่ปะแล้วแกนางนำดำนำนานเนี่ยนำไปแบบเขาเรียกว่าดำไปลึกกี่เมตรอะ10 กว่าเมตรตั้งนานอะแล้วออกมานางยังถ่ายรูปมาขาวกว่าชาวบ้านก็เลยแบบไม่ได้แล้วต้องถามนางดูแล้วว่าทำไมไม่ ทำไมมันยังอยู่วะอะไรเงี้ยเพราะว่าปีที่แล้วพี่เคยลองทาไปเว้ยแล้วน้องเคยเป็นมาโดนไปปุ๊บแบบน้ำมันจะไหลแบบทำเนี้ยหลุดจ้าอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบเฮ้ยไม่ได้ละต้องลองตัวนี้แล้วมันเลิศค่ะแล้วทีนี้พี่สั่งเยอะอยู่แล้วพี่เป็นคนชอบสต็อกของไงครับพี่กลัวแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวแบบของขาดตลาดว่ะเดี๋ยวแม่งก็ไม่มีเดี๋ยวนู่นก็หมดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยสั่งมาสต็อกเอาไว้แล้วทีนี้น้องก็บอกเฮ้ยเนี่ยมันช่วงนี้มันครบ 3,000 บาท 3,000 บาทปุ๊บเอาก็ไปเลยค่ะกระเป๋าไม่ต้องอะไรเลยซื้อของครบ3 บาทคือน้องจะรวมกับอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยอ้าวตายแล้วครบ 3,000 บาทก็เลยขาดอีกนิดนึงก็เลยสั่งตัวนี้มา เป็นกูต้าลัสนะฮะของเขาเหมือนกัน สั่งไปทีเดียวก็เลยแบบว่าเฮ้ยลองดูแล้วตัวนี้มันก็ช่วย save เรื่องของแบบว่าคนที่แบบว่าต้องโดนแดดช่วงสงกรานต์มันจะทำให้ผิวฟื้นฟูดีมากอีกตัวหนึ่งเหมือนกันเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาพูดกันอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะเพราะว่าคลิปนี้ที่อยากจะเน้นเรื่องผิวก่อนนะฮะ อ่ะอันนี้พี่ทาไปแล้วอีกข้างหนึ่งเห็นไหมข้างที่ทากับไม่ทาเฮ้ยมันขาวแล้วมันพุ่งมากแล้วน้องบอกว่ามันจะกันน้ำได้จริงไหมคะพี่อะไรอย่างเงี้ยนะทดสอบเป็นจ้าลูก อ่ะนี่นิ้วแขนนะ พี่ก็จะฉีดน้ำไป อ่ะอุ้ยตายแล้วเปียกเปิดกันหมดแล้วค่ะหยดตุ้งติ้งตะลุงตุ้งติ้งเห็นไหม กันน้ำจ้าแล้วพอพี่เช็ดออก อ่ะ แล้วทีนี้ว่าอ่ะน้องบอกว่าสงกรานต์ไม่ได้หรอกค่ะพี่หนูต้องไปแอลไปสีกับผู้ชาย <laughs> สีแล้ว ไม่หลุด อ่ะสี ไม่หลุดไม่ติดแล้วไม่ติดเอาติดเลยติดนิดหน่อย อ่ะเนี่ยแต่มันก็หลุดน้อยอะค่ะก็คือน้องสามารถพกไปทาได้นะแต่ว่าแนะนำว่าให้ทาตอนตัวแห้งที่สุดจะดีที่สุดเลยหลุดก็หลุดน้อยกว่าตัวบักตัวคนอื่นนะเห็นไหม เรื่องกลิ่นหอมซึ่งปีนี้ก็คงจะทาตัวนี้ไปนะครับเพราะพี่ชอบขาวๆเนี่ยจ้ะอันนี้ก็ต้องขอไปแต่เพียงเท่านี้ ไปแล้วก็เสื้อหายแล้วยังไงน้องก็ลองดูกันแต่พี่แบบขอ เห็นพี่สะพายกระเป๋าใบนี้แน่นอน มาใส่ของกันไปก่อนได้แหละ ยังไงก็เดี๋ยวขอเตรียมตัวก่อนเพื่อว่าจะไปเก็บของเตรียมตัวเล่นสงกรานต์แล้วนะจ้าดีเข้าไป ไปแล้วค่ะ ใส่ได้ ไปแล้วนะจ้าบ๊ายบายเดี๋ยวไปลองทานกันนะอย่าลืมก็ลองมาใช้ดูแล้วกันนะ สงกรานต์นี้รับรองเอ๊ อุ้ยเห็นคนรักแล้ว